กรรมลิขิต คำว่ากรรม นั้นมาจากภาษาสันสกฤตหรือภาษาบาลี ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าการกระทำ หรือพฤติกรรมของเรานั่นเอง กรรมเป็นสิ่งกลางๆไม่ได้หมายถึงสิ่งเลวร้าย แต่หมายถึง การกระทำที่ดี และการกระทำที่ไม่ดี อย่างเช่น ถ้าเรามีพฤติกรรม ที่ไม่ดีนิสัยที่ไม่ดี ดำเนินชีวิตไปในทางต่ำๆหรือ ตามใจตัวเอง ไม่ว่าจะกินเหล้าเมายา กินอาหารโดยไม่เลือกเราก็จะได้ผล ของการกระทำของตัวเองในอนาคต แน่นอนอาจจะเสียสติสติไม่สมประกอบอาจจะเป็นโรคมะเร็งโรคไตโรคเบาหวานโรคความดันตามมาทำให้ สุขภาพร่างกาย ต้องป่วย ก่อนวัยโดยใช่เหตุ ถ้าเรามีพฤติกรรมที่ดีในการดำเนินชีวิต เลือกกินผักผลไม้ ออกกำลังกาย สามารถบังคับจิตใจตัวเอง ในการกินได้สภาพร่างกายเราก็ต้องแข็งแรงเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้น ไม่มีพรหมลิขิตใดๆทั้งสิ้นตัวเราเป็นคนเลือกเอง และกำหนดเองคำว่ากรรมจึงเป็นกฎตายตัว ที่เราเป็นคนสร้างขึ้นมาเองและก็จะต้อง ได้รับผลของมันนั่นเอง ดังคำที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าเรานั้นมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เรานั้นมีกรรมเป็นเครื่องกำเนิดเราทำกรรมไว้เช่นใด เราก็จะได้รับผลของกรรมเช่นนั้น เพราะฉะนั้น กรรมก็คือการกระทำของเรานั่นเอง ชีวิตเราจึงเป็นไปตาม กรรมลิขิต